พิมพ์นี้นะครับ เป็นพิมพ์ ใหญ่นะครับ หลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะครับ รุ่นขุดสระนะครับ เนื้อมหามวลสารก็ จะสวยงามเป็นอย่างมากนะครับสำหรับพิมพ์นี้ สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมบาเป้แดนสตอนะครับ กับช่อง เช็คอินสตูดิโอ ช่องที่จะพาเพื่อนๆไปศึกษา พระผงพระสมเด็จ ของเจ้าพระคุณสมเด็จพุทธยานโตพรหมรังสี และพระผงต่างๆนะครับ ของเกจิอาจารย์ต่างๆ เท่าที่ที่ผมจะมีหรือหาข้อมูลมาได้นะครับ ก่อนที่จะพาเพื่อนๆไปพบกับ พระที่เพื่อนๆเห็นตรงหน้า ผมฝากเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ช่วยกดติดตาม กดถูกใจ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ผม สำหรับพระที่เพื่อนๆได้เห็นอยู่ข้างหน้านะครับ คือพระ หลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วอำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการนะครับ รุ่นแรก ที่หลวงปู่จัดสร้าง รุ่นนี้ได้รับคำกล่าวขานกันนะครับว่าเป็น รุ่นพระผงรุ่นขุดสระหรือที่ชาวบ้านคนเก่าคนแก่แถววัดกิ่งแก้วเรียกเป็นติดปากว่า พระบัวคว่ำบัวหายนะครับ ก็จะมีด้วยกันนะครับสามพิมพ์นะครับ ก็จะมีพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็ก พิมพ์สามเหลี่ยม นะครับ เดี๋ยวจะไป ดูในรายละเอียดการเจาะลึกลงไปนะครับ ทำไมถึงเรียกว่าขุดสระ นะครับ ก็เพราะว่าพระรุ่นนี้หลวงปู่เผือกได้สร้างแจกชาวบ้านที่มีจิตศรัทธาร่วมแรงร่วมใจคนละไม้คนละมือเสียสละ เวลามาช่วยขุดดินภายในบริเวณวัด หลวงปู่มีดำริจะสร้างโบสถ์ขึ้นจึงได้หาทำเลที่เหมาะสมและคิด จะปรับพื้นที่โดยสร้างโบสถ์ให้สูงขึ้น เพราะพื้นที่ดังกล่าวเป็นพื้นที่ต่ำมาก เวลาหน้าฝนน้ำก็จะท่วม แล้วก็ได้ขอแรงชาวบ้านมาช่วยกันนะครับ ขุดดินคนละไม้คนละมือกันนะนึกถึงบรรยากาศสมัยก่อนเนี่ยผมก็ยังเกิดทันสมัยผมเด็กๆนะครับ เวลามีงานวัดก็จะช่วยกันก็ประมาณนั้นเลยนะครับ สำหรับคนที่เกิดในยุค แปดสิบ เก้าสิบ ก็น่าจะทันงานวัดนะครับ นะฮะขุดดินนะครับ กลายเป็นสระน้ำเนี่ยข่าวแพร่สะพัดออกไปว่าหลวงปู่เผือกจะสร้างโบสถ์ และช่วยกันขุดดินขึ้นมาถมนะครับ พื้นที่สร้างโบสถ์ นะชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่แถวนั้นจึงออกมาช่วยกันขุดดิน เมื่อว่างเว้นจากการทำนาทำไร่ทำงานก็เข้ามาในวัดมาช่วยกันโดยไม่ได้มีใครคิดค่าจ้างค่าแรงกันนะครับ หลวงปู่เผือกจึงคิดที่จะตอบแทนชาวบ้านที่มาช่วยงานวัด จึงจัดทำพระเครื่องออกมาแจกจ่ายคนที่มาช่วยขุดดิน จึงเป็นที่มาของ ชื่อพระเครื่องรุ่นนี้นะครับ รุ่น ขุดสระนั่นเองนะฮะพระผง ขุดสระมีสามพิมพ์คือหนึ่งนะครับพิมพ์ใหญ่สองพิมพ์เล็กและสามพิมพ์สามเหลี่ยม หรือพิมพ์แจกแม่ครัว เป็นเนื้อผงพุทธคุณบางองค์ก็เนื้อเหมือนกับพระสมเด็จวัดระฆังครับเนื้อเหมือนกันเลยนะครับเพื่อนๆจริงๆเนี่ยผมยังยังยังคิดไปเลยว่าเอ้ยเหมือนกับว่าเป็นเนื้อของมวลสารของเจ้าพระคุณสมเด็จพุทธจารย์โตนะครับ อ่า จริงๆได้มวลสารนะครับพระสมเด็จวัดระฆังที่หลวงปู่ทองวัดราชโยธามอบให้หลวงปู่เผือก ใส่เป็นส่วนผสมในการสร้างพระรุ่นนี้ด้วยนะครับ พระผงกุศะพิมพ์ใหญ่มีลักษณะรูปเป็นสี่เหลี่ยมนะครับกว้างประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด เซนติเมตรยาวประมาณสามเซนติเมตรนะครับเป็นรูปพระนั่งขัดสมาธินะครับสอง นั่งขัดสมาธิ บัวบนนะครับ บัวบนสองชั้น เป็นรูปนั่งขัดสมาธิบัวบนสองชั้นลักษณะ บัวคว่ำบัวหายนะครับลักษณะบัวคว่ำบัวหายเพื่อนยังเห็นอยู่นะฮะ ก็ยังลานๆนะครับ ก็เนื้อสวยนะครับเนื้อสวย นะครับ ด้านข้างซ้ายข้างขวาก็มีรัศมีนะครับเปล่งประกายนะครับ มีรัศมีเป็นประกายเป็นเส้นกระจาย อองค์พระ ลำใหญ่นะครับก็ลักษณะคล้ายๆพระสมเด็จวัดระฆังเลยครับ พิมพ์นี้นะครับ เป็นพิมพ์ ใหญ่นะครับหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะครับรุ่นขุดสระนะครับ เนื้อมวลมวลสารก็ จะสวยงามเป็นอย่างมากนะครับสำหรับพิมพ์นี้ นะครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ เพื่อนๆสังเกตดูนะครับก็จะมียุบแยกย่นเหมือนกับ เนื้อของสมเด็จวัดระฆังเลยนะครับ ก็จะมียุบแยกย่นหดตัวนะครับเหมือนกันเลยนะครับ จริงๆนะครับอย่างที่บอกว่าได้จากหลวงปู่ทองนะครับ ซึ่งเป็นมวลสารของพระสมเด็จวัดระฆังด้วยนะครับที่เอามาผสมอยู่ในพระ ผงรุ่นขุดสระนะครับ ไม่เกี่ยวว่าตำหนิพิมพ์จะชี้จะคมหรือไม่คมครับดูความเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะครับเพื่อนๆยุบแยกย่นนะครับเหี่ยวย่นขนาดนี้นะครับ จะไปชี้ตำหนิพิมพ์ ประเทศอื่นเขาไปถึงดวงจันทร์กันแล้วนะครับเขากำลังจะคิดข้ามไปสู่ เอกภพใหม่แล้วนะครับแต่ประเทศไทยยังหาข้อยุติไม่ได้ นี่ผมเห็นตัวเลขด้วยเพื่อนๆ ห้าแปดเลย ด้านข้างนะครับ ดูด้านหลังนะครับ สวยงามยิ่งนักนะครับ พระองค์นี้ผ่านการใช้นะครับ ผ่านการใช้มาแล้ว ครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบแม่เหล็กดูนะเพื่อนๆ มวลสารดีเจตนาการสร้างบริสุทธิ์ อืมก็ถือว่าแม่เหล็กดูได้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เป็นพระหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะครับ รุ่นขุดสระนะครับเพื่อนๆ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ผมด้วยนะครับ ก็เป็นกำลังใจในการที่จะทำคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ
จะไม่มากมายมากไปให้เธอรำคาญอยากจะใกล้เธอใกล้เธอให้รู้ไว้แล้ว